หมอลำดี หมอลำเด่น หมอลำเฮง หมอลำเพลิน ต้องหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้น สวัสดียามเช้าครับ วันนี้วันที่ สิบห้า ผ่าน สิบสี่ กุมภาพันธ์มาเรียบร้อยแล้ว วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานนี้ก่อนที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ มีคนหลายๆท่าน มีได้หลายคน มีได้หลาย หลายๆช่องทาง TikTok สื่อสารในเรื่องโลกแห่งความรัก มีดอกกุหลาบ มีการบรรยายถึงชีวิตครอบครัวที่ผ่านๆมา ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจาก สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ เมื่อแฟนแฟนถามว่าวันนี้วันอะไร วันที่ สิบสี่ ใช่ไหมเมื่อวานนี้ ใช่ใช่โอ้ใช่ ผมเลยบอกแฟนไปว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์น่ะ ผมมีให้เธอตลอด สามร้อย กว่าวันเลย <laughs> สิบสี่ กุมภาพันธ์ทั้งปีให้เธอคนเดียว จบ <laughs> เมื่อคืนนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ว่าสุดๆเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยเปิดวงมาเนี่ย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่พูดถึง มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าผมเป็นแฟนคลับของเขา รักและชื่นชอบในศิลปิน หมอลำวงนี้มากเป็นพิเศษ มาลัยล้นคอครับ คอแทบจะหักเลยเมื่อวานนี่คอนี่เคล็ดเลยนะ ผมว่านะ มาลัยพวงใหญ่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันแสดงออกแห่งความรัก เอฟ ซี บ้านฮักบ้านแพง บ้านฮัก สาวหล่าน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ในประเทศ ได้มอบมาลัยน้ำใจให้แก่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างล้นหลาม อย่างล้นหลาม จนชนิดแบบว่าบอสโจยังตกใจอ่ะ ผู้เป็นพ่อบุญธรรม คุณโจยมนินทร์ก็ยังตกอกตกใจ <laughs> แบ่น้อย แบ่น้อย นี่คือปาฏิหาริย์ของแบ่น้อย อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ความดี และความสามารถของเธอ ทำให้เธอได้ถึงทุกวันนี้ ได้รับมาลัยน้ำใจจากแฟนคลับแฟนเพลง อยู่ในจิตในใจของแฟนคลับแฟนเพลง อีกนานแสนนาน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จงจำชื่อชื่อนี้ไว้ให้ดี มันจะมีความหมายทุกๆ มันจะมีความหมายสำหรับเราทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือน จะเป็นวันที่มีความหมายมากที่สุด <laughs> จดและจำไว้ทุกทุกอย่าง <laughs> ส่วนผมนั้นก็เหมือนเดิม กาแฟร้อนน้องใหม่คอฟฟี่ วันนี้กาแฟร้อนผสมโกโก้ อร่อย ถ้าท่านดูคลิปไหนแล้ว กับผมไม่ดื่มกาแฟร้อนก็แสดงว่าเป็นของปลอม ชัยพัฒน์ดวงเด่นดวงเฮงของปลอม กาแฟร้อนน้องใหม่คอฟฟี่อยากทานก็มาสิครับที่โคราช เมื่อวานนี้สงสัยน้องฮักแพง เพื่อนลางานหรือเปล่าอ่ะ ไม่ลาแล้วเนาะขึ้นขึ้นเวทีนะ น้องฮักแพง วันนี้แสดงที่ร้อยเอ็ด วันนี้ไปแสดงอยู่ที่จังหวัดอะไรนะวันเนี้ย จังหวัดอะไร ผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนความจำสั้น <coughs> พูดปุ๊บเดี๋ยวก็ลืม เมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋งเน่ะ เป็นคนอดทนนะไปอัด เข้าห้องอัดเสียงก็ตั้งห้าชั่วโมงนะ แล้วก็มาทำการแสดงต่อ น้ำอด <coughs> น้ำอดน้ำทนมอนนี่สุดยอดเลยนะ อยากฝากไว้ถึงน้องๆ อย่างเช่นน้องฮักแพงน้องโซเฟีย น้องที่มาออดิชั่นใหม่ๆที่ว่าบอสโจรับแล้ว อยากบอกว่าให้ดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นแบบอย่าง ไม่ใช่ตัวอย่างนะ เป็นแบบอย่างเลย เป็นแบบอย่างเลย ดูไว้เลยเป็นแบบอย่าง ศึกษาไว้เป็นแบบอย่าง ไม่ใช่ตัวอย่างเป็นแบบอย่าง แล้วเธอก็มามาค้นพบ แล้วเธอก็มาค้นหา character ของตัวของเธอของพวกเธอเอง หนึ่ง น้ำอดน้ำทน อดทนอดกลั้น มานะหมั่นเพียร ในการฝึกฝนในการร้องรำทำเพลง อุ๋งอิ๋งนี่เขาให้อุ๋งอิ๋งนี่ถ้าเขาโยนโจทย์ไปให้ร้องเพลงสไตล์นี้สไตล์นี้ร้องได้หมดลูกทุ่งลูกกรุงลูกหมอลำเก่าหมอลำใหม่หมอลำแดนเซอร์หมอลำแบ็คมิกก็ร้องได้หมด เห็นไหม เอาเขาเป็นแบบอย่างนะลูกไม่ใช่เอาแบบตัวอย่างเป็นแบบอย่างไปเลย ฝากถึงน้องฮักแพงน้องโซเฟียแล้วก็ศิลปินใหม่ๆที่กำลังขึ้นมาที่ว่าบอสโจรับรับรับแล้ว รับมาเป็นศิลปินในวงแล้ว หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน รักแท้ แพ้ใกล้ชิด เพื่อนสนิท ถ้าไม่ชิด ไม่สนิทใจอย่าให้ยืมตังค์ <laughs> มันเป็นไปได้ <laughs> อ่ะวันนี้มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับช่องทางสองช่องทางช่อง YouTube ก็ดวงเด่นดวงเฮง Official ช่อง TikTok ก็ชัยพัฒน์ อาจารย์ดวง ก่อนทิ้งท้ายขอถามอีกสักหนึ่งคำถามได้ไหมไม่เกี่ยวกับวงการหมอลำหรอกแต่เกี่ยวกับ สังคมนี่แหละ คุณเห็นด้วยไหมที่เขาออกกฎระเบียบ กระทรวงสาธารณสุข ให้ผู้เสพยาบ้าไม่เกินห้าเม็ดเป็นผู้เสพถ้าเกินถ้าเกินห้าเม็ดเป็นผู้จำหน่ายคุณเห็นด้วยไหม กับข้อกฎระเบียบกฎระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขข้อนี้ ถ้ากดด้วยถ้าเห็นด้วยกดหนึ่งถ้าไม่เห็นด้วยกดสอง ขอบคุณครับ